ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงสำคัญช่วงหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะมาคลายปมกันค่ะว่าคำว่า where profit meets purpose หรือว่าสังคมยั่งยืนธุรกิจอยู่ยาว จริงๆแล้วมันหมายความว่าอะไร แล้วทำได้อย่างไรบ้างนะคะ กับการบรรยายหัวข้อ How Profit Meets Purpose นะคะทำพร้อมกันอย่างไรให้สังคมยั่งยืน ธุรกิจอยู่ยาว โดยหม่อมหลวงดิศปนัดดาดิศกุล นายกสมาคมธุรกิจเพื่อสังคม เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ อย่างแรกคงต้องขอขอบคุณ ทีมงาน Good Society Network ที่ร่วมจัดงานนี้ขึ้นนะครับ ขอบพระคุณคุณวิเชียรพงศธรนะครับ แล้วก็คุณเรโนเมเยอร์นะครับ คุณดร.ภาพรปิตธวัชชัย แล้วก็ผอ.นภาเศรษฐกรนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมพูดหารือกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ How Profit Meet Purpose นะครับแต่ก่อนที่เราจะขยับไปถึง how เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่อง why ก่อนนะครับว่าทำไม วาระนี้มันจึงมีความสำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าโลกเราในกำลังเผชิญกับปัญหานะครับเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความอยู่รอดของพวกเราทุกคนเลยจริงๆนะครับปัญหานี้ก็ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่โควิด -19 นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือปัญหาเรื่องของ climate change นะครับ climate change อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเรามาอยู่จุดตรงนี้ได้เนี่ยอาจจะเกิดจากเหตุที่ผมอาจจะสรุปง่ายๆว่ามันมีความถ่าง อยู่3ทางด้วยกันนะครับทางที่1เนี่ยมันคือเรื่องของความถ่างทางเศรษฐกิจนะครับความถ่างในเรื่องของรายได้ อันที่2เนี่ยมันคือความถ่างเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และอันที่3เนี่ยมันคือทางความถ่างในเรื่องของศีลธรรมของพวกเราทุกคนนะครับ คราวนี้เนี่ย ทำไมสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงมีความสำคัญผมคิดว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเรามาพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยเรามองในบริบทของตัวเราเองอาจจะมากเกินไปนิดหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งผมเคยได้รับ การสอนมาว่าจริงๆบทบาทที่สำคัญของพวกเราทุกคนเนี่ย ความรับผิดชอบอันดับแรกของเราเนี่ยคือความรับผิดชอบที่ควรจะต้องมีต่อสังคมนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราคิดว่าความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานของตัวเราเองเมื่อเราทำหน้าที่การงานของตัวเราเองได้อย่างครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็ให้รางวัลกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวนะครับไปนั่งอยู่ที่บ้านดู Netflix หรืออะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งและเวลาที่เราว่างเราจึงจะให้เวลาในการทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสังคม ดังนั้นสังคมเนี่ยจึงเป็นสิ่งท้ายๆและเป็นทางเลือกสำหรับพวกเรานะครับคราวนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันนำพาให้เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายสิบปีนะครับหลายร้อยปีแล้วก็ได้นะครับอาจจะพูดไปถึงตั้งแต่เรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ได้นะครับคราวนี้ผมอยากให้ดูข้อมูลตัวเลขเบื้องต้นนะครับในด้านของเศรษฐกิจเองเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระจายของรายได้เนี่ย มันไม่ได้มีอย่างที่เรียกว่า ทั่วไปนะครับเราจะเห็นว่า1คน 1% ของคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยถือครองสินทรัพย์ถึง 46% ในขณะที่คนที่มีรายได้ต่ำกว่า 300,000 บาทต่อปีเนี่ยมีถึง 55% และถือครองสินทรัพย์เพียงแค่ 1.3% เท่านั้นนะครับ พอเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยด้วย concept ของการลงทุนนะครับเงิน100 บาทที่การตอบแทนที่ 10% กับเงิน 10,000 บาทในการตอบแทนที่ 10% เนี่ยมันไม่มีทางไล่กันทันหรอกครับ ในด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อยากให้ดูตัวเลขซึ่งมันเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับที่เรียกว่า Earth Overshoot Day นะครับไอตัว Earth Overshoot Day เนี่ย จะเป็นตัวที่ถูกกำหนดว่า เราใช้ทรัพยากรของโลกนี้เนี่ย ที่จะเพียงพอที่จะให้เขาฟื้นฟูเนี่ย นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่าบ้านเราโลกเราเนี่ยนะครับเราใช้ทรัพยากรหมดในเดือนที่7นะครับแปลว่าในเวลาที่เหลือเนี่ยอีก5เดือนที่เหลือเนี่ย เรากำลังไปยืมทรัพยากรมาใช้อยู่การยืมทรัพยากรตรงนี้เป็นการยืมใครครับเป็นการยืมคนรุ่นต่อๆไปนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้โลกเราเนี่ยเสมือนเรามีโลกอยู่ถึง 1.6 ใบด้วยกันนะครับซึ่งการเดินแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเดินที่จะก่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับในมิติสุดท้ายคือมิติของสังคมเนี่ยก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า ถ้าเรามองและให้ความสำคัญกับตัวเราเองมากกว่าการให้ความสำคัญกับสังคมโดยรอบเนี่ยการที่เราจะเดินต่อไปและมีสังคมที่ดีเนี่ย ก็คงจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับอันนี้ ผมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องกลับมามองว่าปัญหาทั้งหมดตรงนี้มันปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคือผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือการเติบโตของโลกนะครับซึ่งแน่นอนระบบทุนสังคมเนี่ยเป็นระบบที่ เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนให้เกิดการเติบโตนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าระบบทุนนิยมนี่แหละก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความถ่างสามทางนี้ขึ้น นะครับในวันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อที่จะบอกว่าระบบทุนนิยมมันไม่ดีนะครับผมแค่บอกว่าระบบทุนนิยมเนี่ยเป็นกลไกทำให้เกิดการเติบโตขึ้น แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้การเติบโตนี้เนี่ยเป็นการเติบโตที่ทุกคนสามารถและมีโอกาสที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับและนี่คือที่มาของการจัดงาน Social Enterprise Thailand Forum ในปี 2021 นี้เองนะครับแล้วก็ เป็นที่มาของการที่เราจะมาคุยว่า Profit กับ Purpose มันจะมามีกันได้อย่างไรนะครับ ผู้จัดงานเนี่ยได้แปลความหมายเป็นไทยไว้ว่าสังคมยั่งยืน ธุรกิจอยู่ยาวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น concept ที่ผมเชื่อว่าในช่วงหลาย ๆ ปีนี้เริ่มมีคนต่างๆให้ความสำคัญกับมันมากยิ่งขึ้นนะครับคำว่า profit มันคือการสร้างกำไรนะครับคำว่า purpose เนี่ยมันคือวัตถุประสงค์ของการสร้างกำไร ทำอย่างไรที่จะสร้างกำไรแล้วเนี่ย ลดไอ้ความถ่าง 3 ตัวนี้ลงนะครับ คราวนี้พอเราพูดเรื่องของ purpose นะครับเราก็จะมานั่งดูว่าไอ้วัตถุประสงค์ในการจัดการเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เราได้ยิน คุณเรโนนะครับพูดถึงเรื่องของ SDG นะครับเรื่องของความยั่งยืนของธุรกิจนะครับ เราได้ยิน concept ของ ESG นะครับ ได้ยิน concept ของ BCG นะครับซึ่งเป็น concept ที่ ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเริ่มที่จะหันมามองและให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้น และสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้นี่แหละผมคิดว่ามันเป็นฐานในการที่จะมา redefine หรือว่ามาหาความหมายใหม่ของคำว่า purpose หรือวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ เราต้องทำคำว่าไอ้ตัว profit meet purpose เนี่ยสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าหนึ่งในคนที่ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนั่นคือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ โดยที่ธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ากำไรมันคือกำไรเขามองว่ากำไรเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะไปให้ถึงเป้าประสงค์มันคือ mean to an end นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องมามองว่าแล้วถ้าเกิดจะทำนี้แล้วเนี่ยทำอย่างไรที่จะสามารถที่สเกลไอ concept อันนี้ให้มันไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมคงไม่สามารถที่จะยกตัวอย่างเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมคนอื่นได้โดยที่ไม่พูดถึงเรื่ององค์กรที่ผมนั่งอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงหรือดอยตุงนั่นเองนะครับดอยตุงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุรกิจเพื่อสังคมที่ก่อตั้งมา 30 กว่าปีแล้วนะครับ จริงๆ ตอนที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยคือการแก้ปัญหาเรื่องของการปลูกฝิ่น การตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้กับชุมชน ที่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีแม้กระทั่ง บัตรประชาชนนะครับ แต่พอเราเริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าจริงๆแล้วธุรกิจเพื่อสังคมของอย่างดอยตุงเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้มากกว่าที่เราทำอยู่ ปัจจุบันเราเริ่มให้ความสำคัญกับ concept ของการทำ circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียน เราเริ่มให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการ waste ซึ่งเราเองก็เป็น zero waste to landfill มา 3 ปีแล้วนะครับ เราให้ความสำคัญกับการปลดปล่อยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ซึ่งในปีนี้เราจะเป็น carbon neutral แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเรามีความคาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะเป็น net zero ได้นะครับ อันนี้มันไม่ได้มีเฉพาะดอยตุงเท่านั้นที่เป็นธุรกิจเพื่อสังคมตัวอย่าง จริงๆแล้วธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยครอบคลุมในหลาย sector มากๆเลยนะครับ ก็อยากจะยกตัวอย่างอีกบางเจ้าให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ฟังนะครับ อันต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยคือธุรกิจเพื่อสังคมที่ชื่อว่า Jazzberry ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกับเกษตรกรนะครับ เน้นเรื่องเกี่ยวกับการปลูกข้าวพันธุ์พิเศษ แล้วก็หาตลาดส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่เน้นเรื่องของ inclusive society นะครับก็หรือ SHE นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้กับผู้ต้องขังหรือผู้ที่เคย มีประวัติมาก่อน ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบมาอยู่ว่าโอกาส ในเขาอาจจะเคยทำความผิดพลาดมาครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าโอกาสของเขาจากการผิดพลาดครั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับแหล่งกว้างขวางจาก ภาคธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งชีก็ให้ได้ให้โอกาสต่างๆเหล่านี้กับเขานะครับ ต่อมาคือธุรกิจ มอลูปนะครับ ซึ่งมอลูปเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาของ dead stock หรือเศษผ้าที่เหลืออยู่ โดยการที่นำผ้าเหล่านี้เนี่ยมาตีใหม่ทำมาเป็นเส้นใยใหม่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการทำ circular economy ที่เป็น SE แล้วก็มีผลที่มี impact ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่ adapt เทคโนโลยีเข้ามาอย่าง Ricult นะครับ Ricult ก็เป็นหนึ่งใน SE ที่เป็น award winning นะครับ ได้รับรางวัลระดับโลกมานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมมาทำเรื่องเกี่ยวกับการ predict weather forecast ต่างๆ และการที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยที่มีโมเดลที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่าย สามารถวางแผนการเกษตรได้ง่าย สามารถที่ลดต้นทุนได้นะครับ แล้วก็มี spin off ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ assess สินทรัพย์เพื่อที่จะเข้าไปถึงแหล่งเงินกู้อะไรต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น SE ที่ถือว่าเป็น SE upcoming ที่มีความน่าสนใจ เลยทีเดียวนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย สิ่งสำคัญมันคือว่าในวันนี้ผมเองก็ไม่ได้มองนะครับว่า SE เนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาแก้ระบบทุนนิยม ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ที่ทำให้ profit มัน meets purpose ได้เร็วยิ่งขึ้น ในทุกวันนี้เนี่ยปัญหา climate change เป็นปัญหาที่เรากำลังแข่งกับเวลานะครับ เราเหลือเวลาอีกไม่กี่สิบปี ที่จะแก้ปัญหาเรื่องของอุณหภูมิโลกที่มีความเติบโตสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่ทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะไม่มีโลกใบนี้ให้อยู่กันอีกในอนาคตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้เนี่ยคือทำอย่างไรที่เราจะขับเคลื่อนธุรกิจใหญ่ ๆ ให้สามารถที่จะเข้ามาทำกิจกรรมที่เป็น profit meets purpose ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้เราเริ่มเห็นเทรนด์ของ CSR in process นะครับ หรือตัว CSV creating share values ต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการขยับออกไปจากการทำ CSR แบบเดิมๆนะครับ ผมมักจะใช้คำพูดเสมอว่า CSR แบบเดิมๆเนี่ยคือประเภทแบบใส่เสื้อถือป้ายถ่ายรูปนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ไม่ได้อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรที่แท้จริง เป็นการทำเพื่อที่ลักษณะของการสร้าง brand awareness หรือการเป็นการสร้าง PR campaign ให้กับตัวบริษัท แต่สิ่งจริงๆ แล้วที่ต้องทำมากกว่านั้นเนี่ยคือการ in process กระบวนการทำอย่างไรที่ธุรกิจใหญ่ๆ จะสามารถที่จะเป็นฐานในการสร้างความเติบโตให้กับชุมชน หรือเป็นฐานในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ในมุมมองที่ 3 ที่ผมคิดว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือเรื่องของพวกเราทุกคนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อมากๆเรื่องของกำลังของผู้บริโภคว่าถ้าเกิดผู้บริโภคเนี่ยวันนี้เนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วเรียกร้อง ให้บริษัทต่างๆ ให้ภาครัฐต่างๆมีการปรับและเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะตอบสนองโจทย์ของแต่ละคนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นการเร่งกระบวนการในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมปัจจุบันนี้เรามีกฎหมาย SE ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งผู้บริโภคสามารถที่จะเข้ามา participate ได้นะครับ เรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่พยายามที่จะคลอดในตัวกฎหมายลูกต่าง ๆ ที่ผอ.นภาได้นำเสนอไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสทั้งสิ้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายได้ บางครั้งเนี่ยผมก็เชื่อมั่นใน people's power หรือพลังของประชาชนในการที่จะขับเคลื่อน เพื่อที่จะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกกับโลกของเรานะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยคุณเรโน ก็ได้แตะเรื่องของ ESG แล้วเมื่อกี้ทางดร.ภากรเองก็ได้แตะในเรื่องของบทบาทของภาคเอกชนต่างๆแล้วจริงๆแล้วผมอยากฝาก สิ่งทิ้งท้ายเอาไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะชวนให้ทุกคนนึกถึงเนี่ยคือเรื่องของอนาคตนะครับ ผมเองเนี่ยมีลูก3คนนะครับแล้วก็ในทุกวันนี้เนี่ยหลายๆอย่างที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรับผิดชอบที่เราต้องการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรของเราแต่มันเป็นบทบาทของความรับผิดชอบที่เราเป็นในฐานะของพ่อของแม่ของลูกซะมากกว่านะครับ ผมมองย้อนกลับไปสมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยสิ่งที่ผมเห็น สิ่งที่ผมเคยได้ทำได้เตะบอลในสนามได้ว่ายน้ำในแม่น้ำลำคลองได้ไปเที่ยว ในภูเขาต่างๆได้สูดอากาศบริสุทธิ์เนี่ยในปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มเป็นสิ่งที่หายากมากยิ่งขึ้น นะครับและด้วยข้อที่ผมได้ยกไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยว่าไอ้ตัว Earth Overshoot Day หรือปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เราได้เริ่มทำกันขึ้นมาเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาในภาพใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องมานั่งทำคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเราหรือเปล่าที่ต้องทิ้งโลกใบนี้เนี่ยให้ดีขึ้นกับ คนในรุ่นหลังๆและเราจะไม่สามารถที่จะทิ้งโลกใบนี้ให้ดีขึ้นสำหรับคนในรุ่นหลังๆได้ถ้าเราไม่ช่วยกันในการที่จะ redefine คำว่ากำไร และ purpose ทำอย่างไรที่ให้กำไรนั้นเป็นกำไรที่ทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ที่มากกว่าประโยชน์ให้กับตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่อยากจะฝากเอาไว้แล้วก็จริงๆแล้วผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าในการจัดฟอรัมในครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะได้มีโอกาสที่จะได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นถึงแนวทางใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะปรับวิถีชีวิตของตนปรับวิธีการในการทำงานของตนเพื่อที่จะตอบโจทย์ ให้กับคนรุ่นหลังมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านมากเลยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านมีความเข้าใจเบื้องต้นแล้วนะคะว่าธุรกิจเพื่อสังคมคืออะไรนะคะ และมีความสำคัญอย่างไร และที่สำคัญเลย บางท่านอาจจะได้ไอเดียนำไปปฏิบัติจริงได้เลยก็ได้นะคะ ว่าจะทำอะไรร่วมกันกับธุรกิจเพื่อสังคมได้นะคะ